ธน สวัสดีค่ะมหนึ่งทับสาม แล้วก็หนึ่งทับสองถ้าว่างจาก วิชาอื่นก็มาเรียนกับครูได้เลยนะคะเมื่อเช้าครูติดอบรมไซเบอร์ อย่างปลอดภัยของสำนักงานเขตจำเป็นต้องเข้าตอนแรกรู้ว่าจะทั้งวัน แค่ครึ่งวันอ่างั้นตอนบ่ายก็สอนได้ตามปกติจะได้ไม่ต้องมาชดเชยตอนเย็น นะคะเดี๋ยวคาบต่อไปคาบชุมนุม ก็จะเป็นชดเชยของหนึ่งทับหนึ่งนะอันนั้นเป็น อ่าโซเชียลมีเดีย Google Slide แต่ของเราเนี่ยเป็นบทที่สี่ออกแบบเทคโนโลยีวัสดุและเครื่องมือช่างซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะเรื่องวัสดุ มีสี่ประเภท ในหนังสือ มีไม้ มีพลาสติก ยาง ใช่ไหมคะโลหะ นะคะแต่วันนี้เรารู้จักเครื่องมือช่างกัน อ๋อบางคนเข้ามาแล้วออกอาจจะปัญหาที่เน็ตหรืออะไร ใช่ ต่อชั่วโมง ขึ้นนะคะ เนี่ย อ่า เอ บทที่ ตั้ง ลงโปรแกรม Zoom It ไม่ได้ลงแล้วพัก หยิบงีบเมื่อกี้ หนึ่ง เพราะว่า เลยสองทับหนึ่งของมสอง วัสดุและเครื่องมือช่างนะคะอันเนี้ยวิเคราะห์สมบัติและวัสดุ ช่างในการใช้งานแล้วก็เลือกวัสดุและเครื่องมือช่างนะคะในการสร้างชิ้นงานให้เหมาะสมกับลักษณะงานและก็คำนึงถึงความปลอดภัย แล้ว วัสดุในชีวิตประจำวัน เรียนมันมีมากกว่านี้มีผ้ามีไม้มีกระดาษอะไรพวกนี้ นะคะ ในหนังสือเรียน ไม้ไม้ก็จะมีไม้จากธรรมชาติแล้วก็ไม้ประกอบ คุณสมบัติ ความแข็งแรงทนทานสมบัตินะคะแข็งแรงทนทานเหนียวน้ำหนัก อะไรก็ว่า อันนี้คือคุณสมบัติ นะเราจะเข้าใจผิดคำว่าสมบัติคือการใช้งานไม่ใช่ การใช้งานประโยชน์ ก็คือเอาไว้ทำเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ทำอะไรก็ว่าไปไม้ อันนั้นคือไม่ออกข้อสอบว่าเอาไว้เอาไม้อันนี้เอาไว้ทำอะไร จะออกว่าคุณสมบัติ ไม้เนื้ออ่อนไม้อัดอัดโอบิ มีคุณสมบัติ อย่างไรอันนี้คือออกข้อสอบ ไปออกแบบภาคเลยนะคะ เราเรียนจบแล้วจะไม่มีแบบทดสอบ เป็นแบบฝึกหัดให้ทำเพราะแบบทดสอบ นักเรียนมั่วมาส่งแล้วก็ ไม่ได้สอบเองอะแต่เนี้ย เป็นอัตนัยเขียนแบบฝึกหัดคะแนนสิบคะแนนเลย นะคะ โลหะโลหะกลุ่มเหล็กพวกเหล็กกล้าเหล็กหล่อและ นอกกลุ่มเหล็ก แล้ว ไป อัด เหล็กกล้าแล้วก็มีความแข็งแรง ไม่แข็งเนาะเหล็กหล่อก็คือมีความเหนียว มากเกิดสนิมได้ง่ายอลูมิเนียมคือโลหะนอกกลุ่มเหล็กอลูมิเนียมทองแดงสังกะสีทองเหลืองอันนี้ไม่เกิดสนิมแน่นอนก็นำความ และคุณสมบัติการใช้งานแตกต่างกัน ไปดู อ่าต่อไปพลาสติก สองประเภท เทอร์โมเซต พลาสติกก็คือพลาสติกที่ ไม่ทนความร้อนละลายได้ง่ายก็พวกอะคริลิก ท่อ พี วี ซี หรือวัสดุอุปกรณ์ อุปกรณ์ในบ้านนะแชมพูยาสีฟันอะไรก็ว่าไปเอ๊ะ แชมพูกระบอก น้ำยาล้างจานหรืออะไรพวกนี้นะคะ ต่อไป น้ำอะไรพวกนี้ขวดน้ำพลาสติก อันนี้ก็คือเทอร์โมเซตติ้งพลาสติก อ่ะเทอร์โมพลาสติก คือทนความร้อนพวก พวกนี้เมลานีนนะคะก็คือ จากโพลีเอสเทอร์เรซิน นะคะคุณสมบัติ เทอร์โมพลาสติก ได้ดีเทอร์โมเซตติ้งพลาสติก แต่ว่า บนเนี่ยหลอมละลายได้ง่าย อันที่สองคือ แข็งแรง นะคะ หลอมละลายยากไม่หลอมละลาย แล้วก็เอามาขึ้นรูปใหม่ได้ พลาสติกก็คือหลอมได้แล้วก็เอามารีไซเคิลใหม่ได้ อ้าง แล้วก็ยางสังเคราะห์ คุณสมบัติแตกต่างกันอันนี้ทวนของเรา ธรรมชาติก็มีความยืดหยุ่นสูงนะคะพวก การฉีด ไม่ทนแสงแดด ความร้อนออกซิเจนไม่ทน ก็คือ อ่าน สภาพช้า แล้วแบบฝึกหัดให้ทำหน้าเจ็ดสิบเอ็ดเนาะส่ง เลือกสิ่งของเครื่องใช้ภายในห้องเรียนสามอย่างในบ้านก็ได้ก็วาดรูปมาสามอย่างแล้วก็บอกว่าสิ่งของในบ้านนั้นทำมาจากวัสดุอะไรที่เราเรียนสี่ประเภทพลาสติกไม้ ยาง เยอะแยะเนาะ อะไรอะโลหะ แล้วก็ อะไรหม้อทำมาจากอลูมิเนียมอะไรก็ว่าไปมีคุณสมบัติอย่างไรก็อธิบายมา ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครู ทีนี้มาดู เรียนวัสดุไปแล้วก็คือ มนุษย์ก็คือสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาใช่ไหมคะบทที่หนึ่งที่เราเรียนเนี่ยทีนี้ไอ้สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ทุกวันเนี้ย อยู่ๆมันก็ประตูมันก็เอามาให้เราใช้ได้เลยไหม คอมพิวเตอร์เอามาใช้ให้เราใช้ได้เลยไหมล้วนแล้วแต่ต้องประกอบขึ้นมาทั้งสิ้น ทีนี้ในหนังสือบทเรียนนี้ก็เราต้องมารู้จักเครื่องมือที่ประกอบไอ้เทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นเนี่ย เครื่องมือช่างพื้นฐาน นะคะมีอะไรบ้าง มีเครื่องมือสี่อย่างเหมือนกันเลยนะคะ วัด การวัดการ นะคะการเจาะการวัดก็จะมีไม้บรรทัดเห็นไหม ไม้บรรทัดทำมาจากอะไร เหล็กหรือเป็นไม้อะไรพวกนี้ลักษณะ ต่างกันไปวัดความยาว ความกว้างอะไรพวกนี้นะถ้าเรา เราก็ต้องใช้มี บรรทัดไว้วัด เราจะใช้อันนี้เอาไว้ ทำงานในสมุดในห้องเรียนฟุตเหล็กโรงเรียนไม่ได้ให้เขาเอามาเรียนเนาะส่วนใหญ่จะเป็นบรรทัด เมตรอ่า บ้านทั้งหลังเราก็ใช้ตลับเมตร เอ่อวัด อะไรที่มัน อันใหญ่ๆใช่ไหมคะโต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ยจะเอาบรรทัดมานั่งวัดเป็นเซนมันก็ ไม่ทัน กิน <laughs> เมตร เมตรมา วัดวัดมันก็จะ ให้งานเสร็จเร็วขึ้น มีความยาวสิบเมตรนะคะ เวลาใช้งานเราก็ระวังด้วยไม่ใช่เอามาดึงรูดเข้ารูดออกมันก็อาจ กินนิ้วเราก็ได้นะคะอันนี้คือตลับเมตรเครื่องมือวัด ไอเครื่องมือวัดอีกอันหนึ่งก็คือ Protractor อันนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้เรียนคณิตศาสตร์วัดมุมตรีโกณ วัดอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราสร้างบ้านสร้างอะไรมันก็จะมีไม้ฉากหรืองาน ศิลปะก็จะมีไม้ฉากไว้วัดมุมเนาะ นะคะวัดมุมเพื่อให้สิ่งของที่เราประดิษฐ์ขึ้นหรือระดับน้ำวัด ให้มันเท่ากันนะ มุมต่างๆอันนี้คือเครื่องมือวัด ต่อไปเครื่องมือตัดอะไรบ้างก็คืออันแรกก็คือคัต นะคะ เออ ซี ซี อันเนี้ยมันจำลองมาจากช็อกโกแลต ก็ควรการใช้งานก็คือ กระดาษหรือเหล็กหรือไม้แล้วก็ต้อง ผสมกับงาน มาใช้กระดาษเนาะ หรือเอามาทำพลาสติกหรืออะไรที่มันแบบ เฉือนได้ง่าย เอามาตัดเหล็ก ไปกรรไกรกรรไกรก็มีหลายประเภท เอาไว้ผ้าเนาะคมก็ต่างกัน กรรไกรเอาไว้โลหะลวดเหล็กซึ่งการใช้งานต่าง ไป เรื่อย ไม่มีอะไรบ้าง เลื่อยฉลุ นะคะอันนี้ไว้ฉลุไม้เลื่อยลันดาเอาไว้ เลื่อยไม้ใช่ไหมคะ เป็น นะไว้ลวดเหล็ก กว่านี้อีกนะแต่ใน เรายกตัวอย่างให้เราดู ถ้ารู้ ประเภทคีมแหลม จระเข้นะคะ ต่อ เครื่องมือสำหรับ นะคะ พวก รู เอาของมาติดมาติดกัน มีหลายประเภทกาวรัด ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาติดกระดาษใช่ไหม กาวร้อน เซรามิก กาวมีข้อควรระวังไม่ไม่เอาไว้ อ่าที่มีไฟ นะคะเดี๋ยวจะ มัน อันตรายแล้วก็เวลาใช้แล้วต้องปิดฝาให้สนิทนะคะทีนี้ถ้ามันโดนมือหรืออะไรเงี้ยอย่างกาวร้อนเนี่ยควร อุ่นหรือน้ำยาล้างเล็บนะคะ หากมันโดนมือแล้วอะไม่ควรสัมผัสก็คือล้างได้ล้างออกได้ไม่งั้นมันจะกัดนิ้วนะ กาวตาช้างนี่อันตรายเลย ใช้งานเสร็จแล้วควรปิดฝาให้มิดชิด ถ้ารู้กาวร้อน กาวร้อนเกิดมาจากอะไรนะคะแฮร์รี่คูเบอร์นะคะและอีสเตอร์แมนโคเด็กนะคะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะคะทำวิจัยเรื่องการผลิตเลนส์ติดลำกล้องปืนกาวร้อนเกิดจากสงครามโลกเนาะครั้งที่สองเอาไว้ติด ลำกล้องเพื่อให้ เล็งเป้าแม่นยำเอาไว้ฆ่าคนนะเนี่ยปรากฏว่าวัสดุที่ทำเลนส์นั้นกลับ ติดยึดแน่นกับอุปกรณ์เขาจึงได้แนวคิดอันนั้นเอามาใช้เป็นกาว อ่าทำมาจากไซยาโนอะคริลิกนะคะกาวร้อนมันพัฒนามาจาก เดี๋ยวนี้เราก็เอามาใช้ ของทั่วไป อ่ะ ย่างย่าง นะเอาใส่พวกเฟอร์นิเจอร์รองเท้าหรือ ยาง เนาะ แต่กาวยางเนี่ยมันจะติด มันจะติด ไม่เหมาะกับงานที่เอาไว้ที่แบบกลาง แจ้งหรือว่าเอามาผสมน้ำอะไรพวกเนี้ย มันก็จะหลุดง่ายติดรองเท้านี่ก็อาจจะหลุดได้ ต้องมีกาวอีกแบบ แป้งอ่าอันนี้เราก็คุ้นเคยอยู่ ก็เอาไว้ติดเนาะ ผูกเป็นกาว งาน ตกแต่งงาน อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ไม้ยางพลาสติก ไอ้อุปกรณ์ยึดติดอีกอันหนึ่งไม่ใช่กาวละ กรู ปูน็อต นะตะปูควงตะปูเกลียว นะคะมาดูซิว่า อย่างพวกไม้พวกเหล็กเนี่ยมันจะเอามาติดกันได้ต้องใช้พวกนี้ค่ะ นะเอาไว้ยึดไม้เข้าด้วยกันนะคะข้อควรระวังก็คือขันสกรูเข้าและคลายออกหลายครั้งแล้วก็ต้องใช้มันอาจจะพังได้ ขันเข้าขันออกเนื้อไม้มันก็จะทะลุมันก็จะไม่ติด สกรูน็อตอ่านี่ขันเหล็กอะไรเงี้ย สกรูแฉกสกรูหัวปากสกรูแฉกเรียบ อันก็คือ รูขันน็อตอะไรพวกนี้นะคะ ระวังเวลาขันเข้าสกรูกับน็อตวางวัด กันเนี่ยให้ตรงกันถ้ามันเฉมันเอียงนะมันอาจจะพังได้ มันไม่ตรงกัน ตั้งอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ เอาไว้ไขน็อต นะ ติดยึดนะคะ ขนาด และประเภทควง แบบ เอามาดู เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ไอ้เครื่องมือสุดท้ายก็คือเครื่องมือเจาะ มี มีเครื่องมือตัด อันแรกคือเครื่องมือวัด ตัดแล้วก็ติดนะติด ก็พวกกาวพวกสกรูอะไรพวกนี้ใช่ไหมอันสุดท้ายก็คือเจาะกระดาษก็จะเป็นแบบนี้ที่ครูใช้บ่อยเอาไว้เจาะกระดาษสารใส่ ฟันมืออันนี้ก็เอาไว้เจาะไม้ไม่ต้องใช้ไฟเนาะหมุนหมุนหมุนเอาก็สว่าน โลหะแล้วก็ต้องดูด้วยว่าสว่านหัว ดอกสว่านเนี่ยมันเอาไว้เจาะอะไรเอาให้ใช้ให้ถูกแบบ เป็นแบบนี้นะคะ ต่อไป อันนี้ อ่านเจาะไม้ดอกสว่านเจาะปูนดอกสว่านเจาะเหล็กอ่าประเภทแตกต่างกันเราก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงาน แก้วเครื่องมือช่างพื้นฐานไวมากนะคะ มีเครื่องมือสำหรับการวัดการตัดการติดยึดการเจาะนะช่วยในการทำงานใช้เครื่องมือ ช่างพื้นฐานแต่ละประเภทเอามาประกอบเบื้องต้นอ่ามหนึ่ง เอาใช้ให้เป็น เวลาเราจะประดิษฐ์สิ่งของอะไรเราต้องเตรียมความพร้อมแล้วก็ทดลองการใช้เครื่องมือก่อนดูว่ามันชำรุดอะไรไหมนะถ้าเราไม่ทดสอบเอามาใช้เลยมันก็จะเกิดอันตรายกับผู้ใช้ได้นะ อ่าแล้วก็เวลาเราตรวจสอบอะไรเสร็จแล้วเราก็สามารถเอามาสร้างชิ้นงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น บทวัสดุและเครื่องมือช่างมีหลายประเภทแต่ละประเภทมีจุดประสงค์ แล้วก็ใช้ที่แตกต่างกันการสร้างชิ้นงานจำเป็นต้องพิจารณาวัสดุให้เหมาะสมกับงานและการนำไปใช้รวมถึงควรเลือกใช้เครื่องมือช่างให้เหมาะสมกับประเภทของงาน แล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัย ดูแบบฝึกหัด นี้ทำแล้วก็ส่ง หน้าเอกสารส่งครูได้เลยนะอัน สี่จุดสองคืออะไรก็คือเรื่อง การใช้งานในชีวิตประจำวันควรใช้เครื่องมือช่างใดในการประกอบอันนี้ มอเตอร์เนาะ เป็นจักรใช้แรง เท้า หมุนแล้วก็ได้เป็นจักรไม้นะคะก็คือให้ ให้เรา ใช้เครื่องมืออะไรในการประกอบจักรอันนี้ขึ้นมาเครื่องมือช่างพื้นฐานเมื่อกี้นี้ เหตุใด ช่างนั้นและ และข้อควรระวังอย่างไรเราจะประกอบจากขึ้นมาหนึ่งจักรมีทั้งไม้มีทั้งเหล็กเนี่ยเอามาต่อ วัด คือต้องใช้เมตรวัดไม้หรือเปล่าเหตุผลที่ใช้อันนี้อะไร งาน ระวัง เหล็ก เหล็ก มา หนึ่งสองสามสี่ ห้า น้อยสามอย่างหรือสี่อย่างก็ได้ที่จะมาเป็น ผ้าไม้อันนี้เขียนมาแล้วก็ถ่ายหน้านี้ส่งในไลน์ส่วนตัวของครู ให้ ทำใช้บท ความคิด ช่วยโปลิสสร้างแปลงผักแนวดิ่งพัฒนาโครงร่างผัก ให้เรียนออกแบบในบทที่สองออกแบบแล้วเนาะโปลิสนี่ไปทุกบทเลยบทหนึ่งบทสองบทสามบทสี่นะคะ คุณสมบัติ เรียนได้เรียนรู้วัสดุมีสี่อย่าง ไม้โลหะพลาสติกยาง เราจะใช้วัสดุพวกนี้สี่อย่างเอามาประดิษฐ์แปลงผักอย่างไรนะคะ มาเลยว่าอย่างแรก ไม้นะวัสดุทำมาจากไม้ ส่วนของ ร่างแปลงผักมาจากไม้ กรอบไม้ โอ เอส มีคุณสมบัติเบาแข็งแรงเหมาะกับการทำโครงร่างแปลงผัก นะเหตุผลที่เลือกใช้ต่อไป สายยาง มาจาก อะไรก็ว่าไปเอามารดน้ำอะไรก็ว่าไปแล้วอะไรอีกอะ โลหะ มันมีไหมในแปลงผักของเราอะไรที่ทำมาจากโลหะโครงร่างแปลงผักแบบเหล็กปะหรือแบบไม้ นะคะพลาสติก บัวรดน้ำอะไรก็ว่ามาจากพลาสติกไหน แล้วก็เหตุผล ก็เขียนมาอันนี้คือวัสดุสี่ประเภทที่ใช้สร้าง ให้ เครื่องมือช่างสี่ประเภทเอามาสร้างแปลงผักของเรา มีเครื่องมือวัดเราใช้อะไรในการวัด แบบเราต้องวัดก่อนเนาะวัดมุมวัดอะไรความกว้างเท่าไหร่ เครื่องมือตัดใช้อะไรตัดนะตัดโครงไม้ตัดอะไรอย่างนี้นะ เอามาติดอ่าเอาน็อตหรือสกรูอะไรมาติดนะโครงร่างแปลงผักให้เข้าด้วยกันหรือใช้ตะปูตอกค้อนตอกอะไรอย่างนี้ อ่าเครื่องมือ วัดตัด เจาะอ่าต้องมีเจาะอะไรไหม อ่า ก็เขียนมาแบบเอ็ดของโครงร่างแปลงผักของโพลิส ใช่แบบฝึกหัด หน้าแปดสิบสองชั้นวางหนังสือนะคะ ให้เราออกแบบ หรือมาเลือกมา วางหนังสือส่วนใหญ่จะเป็นไม้เนอะวาดมา วาดชั้นวางหนังสือก็ไปสืบค้นในเน็ตหรือไปที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ที่เป็นชั้นวางหนังสือหรือก็เข้าไปในห้องสมุดโรงเรียนต่างๆหรือในบ้านเรามีชั้นวางหนังสือให้ออกแบบชั้นวางหนังสือสองชั้นเพื่อตั้งบนโต๊ะในบ้านนักเรียนจะสร้างชั้นวางหนังสือแบบใดออกแบบแล้ววาดออกมาแล้ววัสดุและเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างอันนั้นเราจะใช้อะไร และ ควรระวังในการใช้ไหมเราก็เขียนมาว่าทำมาจากไม้หรือทำมาจากโลหะหรือมาจาก หรือทำมาจากยางคุณสมบัติเหตุผลที่เลือกใช้อันนี้ไม้ส่วนใหญ่จะทำมาจากไม้ แล้วก็เครื่องมือช่างที่ใช้ในการสร้าง มาเหตุผลต้องเลือกใช้อันนั้นข้อควรระวัง เนี่ยค่ะ ทำแบบหัดใช้บทอันนี้แล้วก็ถ่ายรูปส่งไลน์ส่วนตัวของครู อืม ไปแล้วนะเหลือธนพันธ์คนเดียวที่เรียนเป็นเพื่อน มาดู อันหนึ่ง น่าจะส่งไปในไลน์แล้ว นะในลิงก์ไลน์ ไปแล้ว คือ ห้องทุกห้องใช้อันนี้หมดแหละมาก็ มา ของพี่ม สองปีนี้นะ ชีตมันจะไม่รับคำตอบแล้ว อืมอืมอืม หาย ใช่ เสียงค่ะ เดี๋ยว ไม่ไม่ได้ขึ้นไปห้องคอม ตอนแรกว่าจะขึ้นแล้วทีนี้ว่ามันมีอบรมไงขึ้นไปไม่ทันแล้ว ก็เลย สอนต่อขออภัยด้วยขออภัย <laughs> มันเป็นช็อตอะนะโน้ตบุ๊กโรงเรียนเดี๋ยวรอซ่อม ไปถามช่างแล้ว คอมของครูนะ จะได้ไม่ต้องขึ้นไปห้องคอม ขึ้นห้องคอมนั่งสอนคนเดียวน่ากลัว อ่ะ ใน ถึงแบบฝึกหัดไลน์เนาะเดี๋ยวครูส่งไป แป๊บหนึ่ง ส่งไปในห้องของนักเรียนแล้ว แบบ มหนึ่งมสองอันนี้สไลด์ อันนี้สร้างลิงก์สร้างทำเนียบรุ่น หนึ่งทับสี่มั้งที่เรียนไปแล้ว เรียนวันจันทร์เลยคาบแรกเลย นี่มาแล้ว บทที่สี่ วัสดุและเครื่องมือช่าง การทบทวนจากในหนังสือ ทำในหนังสือก่อนนะลูกนะคะธนาพันธ์เขียนชื่อ แล้วค่อยมาทำในฟอร์ม แล้วก็ ถามตามที่ครูถาม แหละ แค่เราพิมพ์ไม่ได้เขียนลงในกระดาษ ของครู อันนี้สิบคะแนนเป็นการทบทวน แบบ บท ที่สี่ คะแนน ในหนังสือก็ต้องส่งนะ บทที่สี่ห้าหก ส่ง ก็จะคิดคะแนนสิบคะแนนอันนั้นแยกต่างหากเป็นตัวช่วย กับแบบทดสอบออนไลน์กับแบบฝึกหัดที่เรายัง ธนาพันธ์เปิดไมค์หน่อย
คะ
มันมันขาดหายบางช่วงใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามันช็อต ตอนนี้คือติดปัญหา เดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะโทรถามช่างว่าคอมครูซ่อมเสร็จแล้วหรือยัง ไม่ได้ขึ้นไปห้องคอมไง โอเค จ้า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะถ้าซ่อมข้อซ่อมไม่เสร็จก็คือจะต้องขึ้นไปห้องคอมแล้ว นะเพราะว่าไม่ได้ยินขาดขาดหายหาย ขออภัยด้วย พอพอจะทำแบบฝึกหัดได้ไหม ตัวแทนห้อง
ได้ค่ะ
ทำได้เนาะ อ่ะงั้นครูขอจบแค่นี้นะบทที่สี่อ่ะไปทำเลย
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ